ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโตสเหมือนเดิมนะครับผมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาแกล้งเขาเรียกว่าคนดังนะครับผมหรือว่าแบบคนที่แบบชอบแกล้งคนอื่นมาเยอะนะคนนะก็คือแบบพี่ดีซีโร่นั่นเองนะทุกคนนะตอนนี้พี่เขาก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟนะทุกคนนะนี่ไงอยู่ตรงนั้นไงทุกคนนะก็วันนี้นะครับสงสัยไหมทุกคนทำไมถึงต้องเป็นตอนกลางคืนเพราะวันนี้อ่ะพี่จะมาแปลงร่างเป็นอสูรทุกคนนะก็จะเป็นอาคาสะนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนอาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่เอออะไรวะสามปะน่าจะสามนะทุกคนนะนะครับผมก็ อี พี ที่แล้วนะครับพี่แปลงร่างมุซันนั้นทุกคนแล้วก็แบบมุซันอยู่ตอนเช้าอ่ะอสูรอยู่ตอนเช้าคือแบบในอนิเมะผมพี่ลืมว่าอสูรมันต้องอยู่ได้แค่ตอนกลางคืนนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมคลิปมุซันนะผมแล้วก็โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมนะคลิปนี้พี่ขอสัก ห้าพัน ไลค์ทุกคนนะโอเคอย่าลืมเม้นครับว่า เอฟ ซี ฟรีโต้ด้วยทุกคนนะก็โอเคดูคลิปกันเลยไปกันสวัสดีครับผมมีช่องอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับเป็นช่องที่แบ่งปันวิดีโอที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มนะครับ สนใจเรียนรู้วิธีการทำเงินที่ช่องของพี่แทนคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้และกดติดตามช่องแทน Official ไว้นะครับ มีวิดีโอเพื่อการศึกษาสอนฟรีที่มีสาระความรู้มากมายให้เพื่อนๆได้ศึกษากันฟรีๆ
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ดีซีโร่นะครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเอาตัวรอดในตอนกลางคืนกันนะครับทุกคนนี่
เขาอยู่ในบ้านนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็พร้อมกับเสียงช้างที่อย่างดังนะครับผมนี่เลยนะ อือหือ
<laughs> ช้างไม่นอนเหรอ นอนแล้ว
ตรงนี้บ้านบ้านหลังนี้มีของนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลองเปิดของดูก่อนนะเนี่ย อ๋อมีช่วย เฮ้ยใครเอาของไปวะ
ขโมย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 
เฮ้ยใครเอาของไปวะทุกคน
คือ
เฮ้ยใครเปิดกล่องวะ
<laughs>
ทุกคนครับตอนกลางคืนน่ากลัวด้วยนะครับทุกคน
ขโมยขโมย
จะขนาดไหนกันเชียวแล้วก็มีชาวบ้าน
ลบของลบของ
อยู่ชาวบ้านอยู่กับชาวบ้านค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับ
เปิดประตูเปิดประตู
เอ้ยนายอย่าเปิดประตูเล่นสินี่อย่าเปิดประตูเล่นมันดึกแล้วครับเดี๋ยวผมจะอยู่กับพวกนี้สักชั่วคราวนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมจะทำให้ชาวบ้านแบบว่าแปลงร่างเป็นแบบซอมบี้นะทุกคนนะ
อยู่ด้วยกันก็จะอบอุ่นหน่อยนะ โอ้ช้างนอนนะครับแถวนี้ช้างนอนมา เฮ้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยช้างตื่นได้ไงวะเฮ้ยบ้านนี้เอ้ยเดี๋ยว
เราจะเสกซอมบี้นะครับ
โอ้ยผมต้องไปหาของใช่ไหมเนี่ย
เออเสกตรงไหนดี
เออนั้นแปลว่าโอ้ยเสียงช้างดัง
รอเข้าสักบ้านแล้วกันทุกคนเดี๋ยวพี่จะเสกซอมบี้เยอะๆเลยทุกคน
นะผมตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนี่นะ นี่ครับเอ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านทำไมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยชาวบ้านก็เป็นซอมบี้ไปแล้ว ใครทำไรนาย
ท่านปล่อยเชื้ออสูรให้ไงล่ะ
ทุกคนตรงนี้มีข้าวครับ เอ้ย potato งับงับงับเก็บให้หมดเฮ้ยใครทุบอ่ะหุ้ยไม่ผมทุบเหรอวะเฮ้ยทำไมไม่หายไปอย่างเงี้ยไม่อยู่หรอเว้ยหมู่บ้านผีอยู่ตรงนี้ก่ะเดี๋ยวผมจะปกป้องพวกคนเองขอตัดไม้หน่อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแบบเสกซอมบี้ลงมาทุกคน
นี่ครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยคุณหลบไปเฮ้ย ซอมบี้มายังไงครับเนี่ยแป๊บนึงนะนี่เนี่ยตัดไม้ก่อน
หลัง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 
เฮ้ยซอมบี้เตี้ย อีเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวจะเคลียร์ของในตัวดีซีโร่ก่อนครับเคลียร์ดีซีโร่เคลียร์ของเคลียร์ของ
โอ้ ไม่มีดาบไม่มีดาบเอาเฮ้ยของหาย เอาชิบหายยังไงเฮ้ยใครทุบกระจกวะอุ้ยอุ้ยตกใจหัวอุ้ยอย่ามองหน้าอย่างนี้สิเฮ้ยทีทีทุกคนทีอุ้ยออกไม่ได้ครับทุกคนซอมบี้เต็มเลยอะไรเนี่ยทุกคนผมโดนซอมบี้ดักเฮ้ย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 ว้าวไปแล้ว
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะเอา bedrock มาอุดนะครับ
โอ้โห โอเคโอเคทุกคน ใครอุดทางเอ้ยไม่ มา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 
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทุกคนผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ที่ไหนสักทีอะเอ้ยตรงนั้นมีไฟตรงนั้นคืออะไรอะลาวาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ หนีไปทันครับก็หนีไปทันก็หนีไปทันฮะ
อ๋อถ้ำเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรวะ
ทุกคนผมเจอกล่องอ๋อกล่องนี้เหมือนว่าถ้าเปิดแล้วคือเราจะออกไม่ได้นะมืออุ้ยนี่ไง
เอ้ย ออกไม่ได้นะครับรับ
เฮ้ยเฮ้ยโดนกับดักเหรอเอาพ่อมดู
ต
เอ้ยออกไม่ได้ทุกคนมันมีกำแพงกั้น
ม เอาเอาพ่อพ่อมดแกล้งกันทุกคนโอ้ย
เฮ้ย ทุกคนมีกำแพงกั้นด้วย
เฮ้ย พี่ก็ออกไม่ได้ทุกคน
ไอ้ไอ้
โอ้ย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 ต้องช่วยมันละ
ทำไมได้อย่างเงี้ย
ตัวคนก็ต้องช่วยนะครับ
อุ้ยทุกคนออกไม่ได้
โอ้โอ้โอ้สงสัยต้องฆ่าพ่อมด
ผมออกไม่ได้ประมาณกี่วิวะเนี่ย
โอเคเราจะแปลงร่างอากาศเลยทุกคนแล้วเราเราจะแบบว่าช่วยมันแล้วกันนะเออช่วยมันออกไป
อ้าวทำไงอะ ว่าไม่มีกำแพงกั้นอย่างเงี้ย
นี่นี่ฉันมาแล้ว
เฮ้ยทุกคน
อากาศต้องตีแรงเดี๋ยววะทับเอฟเฟกต์ไว้หนึ่งนะทุกคน F
เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้อะใครเห็นกำแพงบ้างทุกคนมันมีกำแพงอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยหน้ามืดแป๊บนึงอันนี้เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงโอ้ยมองไม่เห็นอ่าคือเมื่อกี้ใครวะทุกคน
เฮ้ย เอาหายไปไหนอะตายเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ใครอ่ะ
โอ้ผมออกไปไม่ได้โหอืมออกไปได้ยังเนี่ยออกไป
หายไปไหนแล้วว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเช้าแล้วครับจะเช้าแล้วครับทุกคน
พี่ยังออกไปไม่ได้เลยอะมันต้องทำยังไงครับ
เมื่อกี้ผมโดนเอฟเฟกต์มืดๆแล้วผมก็มองไม่ค่อยเห็นน่ะเมื่อกี้ตัวอะไรวะ
โอ้ยทำไงอะ
อยู่ไหนแล้วว่าไปที่เมื่อกี้ก่อน
เรา
อยู่ไหนวะ
เราออกไปได้ยังไงเนี่ยเราต้องฆ่า
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเละอย่างเงี้ย
ต้องฆ่าพ่อมดเหรอ
มีกล่องด้วยครับอะไรอ่ะเฮ้ยใครเดินมา
เฮ้ยอสูรอยู่ตอนเช้าไม่ได้ทุกคน
ทุกคนแน่ผมเจอตัวแล้วผมเดินเข้าไปนะครับเอามืดเฮ้ยเฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะเอา
เอฟเอฟเอฟ
เฮ้ยใครอ่ะทุกคนหายไปไหนแล้ววะ
เอฟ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 ภาพลวงตาเฉย
ภาพลวงตาเหรอ เฮ้ยทุกคนกลับมาอีกแล้วเอ้ยเข้าหมู่บ้านดีกว่าทุกคนไม่มีที่อยู่แล้วต้องเข้าหมู่บ้านโอ้ของก็ไม่มีว่ะเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะตัดไม้
ผมจะไปฆ่าตัวนิ่มนะครับเดินผ่าน
เฮ้ย เฮ้ยเขาต่อยอะไรอ่ะเฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะ
อืมเราจะ
เขาจะเป็นมิตรไหมเฮ้ยทุกคนตัวอ๋อคุ้นๆนะว่ะผมเคยดูในการ์ตูนนะครับทุกคนผมเคยดูในการ์ตูน
เราจะ ข้ามีนามว่า
ไปหันหลังให้ได้เขาชื่ออะไรนะอืมอา
ข้ามีนามว่าอาคาสะ
อา อืมแป๊บนึงนะไหนชื่ออะไรอาอะไรจำไม่ได้อ๋อ
ข้ามนุษย์ ทุก
อาคาสะ
ตัวในหมู่บ้าน
อ๋อ ข้ามีนามว่าอาคาสะอ๋อผมก็นึกไปไกลอาเลยวะอุ้ยทุกคนข้าจะข้าจะฆ่ามนุษย์ทุกตัวในหมู่บ้านนั้นผมจะออกจากหมู่บ้านนะครับผมจะไม่โดนฆ่า
มาเป็นอสูรข้าสิ
หรือเขามาทำร้ายหรือเขามา
ฉัน ข้าไว้ชีวิตเจ้า
ฆ่า สักอย่างเฮ้ยผมว่าเขาบอกเขาจะมาฆ่าทุกคนในหมู่บ้านเพราะว่าเขาจะฆ่าผมด้วยตัวร้ายสินะมาเป็นอสูรกับข้าสิข้าจะไว้ชีวิตเจ้ามาเป็นอสูรทำยังไงไปเป็นได้เหรอเนี่ยผมต้องผมต้องควรเป็นกับเขาหรือว่าผมไม่ควรเป็นวะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวข้าทำให้ดู
เดี๋ยวอะไรวะเดา เดลายาวะข้าทำให้ดูเดี๋ยวข้าทำให้ดู
<laughs> พี่พี่พี่
<laughs> เดลาวยะข้าทำให้ดู ไหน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 อุ้ยทุกคนเดินตามเมื่อกี้อ่านยาพจนานุกรมอ่ะทุกคน
นี่เปลี่ยนคนเป็นอสูร
อุ้ยทุกคนเขาไล่ซอมบี้ใส่ซอมบี้เหรอผมจะดูจากด้านบนบ้านนะครับโอ้ยเสียงช้างดังจังเลย
ฆ่าช้างแม่งเลยฆ่า
เออต่อยช้างไปทีนึงโอ้ยตายเลยเหรออุ้ยช้างโหดไม่ใช่ช้างโหดอาคาสะโหด
ฆ่ามีพลังฆ่า <laughs> ช้างโหด
อะไรอ่ะเอ้ยเขาจะฆ่าผมไหมเนี่ยไม่น่ารอดมาทุกคนเออนั่นไง
<laughs>
เวรกรรม ทุกคนเขาโหดมากเลยครับหรือว่าวันพันแมนอะไรเงี้ยต่อยทีเดียวตาย
ก็คืออากาศะคือมันเขาไม่เขาไม่มีเขาเรียกว่าวิชาเลือดอสูรนะทุกคนคือเขาแบบ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนเขาบอกเขาจะฆ่าทุกคนในหมู่บ้าน
เขาต่อยแรงมากนะทุกคน
ผมต้องออกจากหมู่บ้านนะครับผมจะได้ไม่โดนฆ่าแล้วกันเฮ้ยตรงนี้มีดอกไม้เออ อ้าวอากาศตีเอาใครตีวะ
ลืมลืมว่าตีมันจะเดียวตายทุกคนตาย
อุ้ยทุกคนไปอยู่กับคนอื่นดีกว่าไปอยู่กับคนอื่นดีกว่า
อย่างคนอื่น
นายเราอยู่ด้วยอ่าโอ้อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยปิดประตูอย่าเปิด
อ่ะปิดให้ปิดให้ไอ้
อย่านะจะเล่นอะไรอ่ะ อย่าเปิดมานะนายช่วยเราด้วยสิเออขอบคุณมากเลยเอ้ย
ออกไปสิ
เอ้ยอย่านะ อืม อย่าทำร้ายเรา
<laughs>
เฮ้ยตกลงเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีวะ
คนไม่ดีไงล่ะจะมาแกล้งนาย
เฮ้ยนายนาย จะทำอะไรอย่าอย่าอย่าขังเราเออตาย
อ้าวก็เอ้ยกูตีเราตายคือ
อุ้ยทุกคนเป็นคนที่ไม่ดีแน่ๆไอ้คนชั่วคนไม่ดี
<laughs>
ไอ้ ไอ้ไม่ดีมาอีกแล้ว
อยากโดนฆ่าไหมล่ะ
หรือจะเอา จะเอาเหรอมาดิเย่เย่นี่นี่เบ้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 ต่างคนต่างทำอะไรไปเนี่ยอุ้ยทุกคนอะไรของเขาวะเพราะว่าเพราะว่าผมจะไม่อยู่หมู่บ้านนี้แล้วกันผมไปคนเดียวแล้ว
สายตูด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  แอบวิ่งตามไปนะครับ
อุ้ยโอ้โหมืดแล้วยังโอ้มันมืดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนี่หว่าเฮ้ยเขาเดินตามมาวิ่งแล้วเว้ยเออตกถ้ำแอบแอบแอบเขาจะมองไม่เห็นผมนะครับผมต้องแอบ
คิดว่าฉันมองไม่เห็นเหรอ
ตามมาอยู่ไหม แอบก่อนแอบก่อน
ฉันมองเห็นนายอยู่แล้วนะ
แอบก่อนนะครับแอบก่อนมืดตึบนะครับทุกคนตรงนี้แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยทุกคนเสียงเดินเสียงเดินครับทุกคนเสียงเดิน
กูว่าเนี่ยแม่งทำทำให้มองไม่เห็น
เสียงเดินบนหญ้านะครับ เขาหาผมไม่เจอแอบนะแอบอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่อยู่ไหนเอ่ยไม่ใช่เขาว่าต้องหาผมคุณนึกว่าเล่นซ่อนแอบเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนเอ
เขาเป็นคนไม่ดีคน่ร้ายไอ้ชั่ว
ย เขาเรียกว่าว้าไปหานะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเริ่มเงียบนะครับเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้วโอเคน่าจะได้แล้วโอเคไปเขาไม่ตามมาแล้วครับวิ่งต่อดีกว่าเย้วดอกไม้ไฟนี่คือดอกไม้อะไรอ่ะ Crystal Power ถือแล้วจะมีไฟตามตัวอะไรเงี้ย
วิ่งไปไหนอะ โอ้โหวิ่งหายไปเร็วมากเลยโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ก็ดีก็ดี แล้วเมื่อกี้เขามาทำไมอ่ะอาคาสะมาทำอะไรไมคราฟอ่ะเขามาทำอะไรเอ่ยเอาเสือเฮ้ยหรือสิงโตเอาเสือ นี่ทุกคนนี่เราอยู่กับนายเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไม่มันนอนอยู่นายจะไปทำร้ายมันทำไมเนี่ยตายเลย ควรจะทำไงดีแจ้งตำรวจดีกว่า เราหาสถานีตำรวจครับทุกคน
แจ้ จะแจ้งกันว่าจริงเหรอ
วิ่งไปเลยก็ไม่มีด้วยหรอวะสถานีตำรวจเฮ้ยจะตามมาทำไมเนี่ยอย่าตามเราเลยเฮ้ยตรงนั้นมีหอคอยเราต้องหาคนคอยช่วยเหลือครับทุกคนตรงนู้นมีหอคอยนะเดี๋ยวลองวิ่งไปดูนะครับทุกคน
มีไฟฉายด้วยเปิดไฟฉายดีกว่า
ต้องมีคนแบบอาจจะมีของโหยให้เราฆ่าอาคาสะได้นะครับทำร้ายสัตว์อ่ะผมได้ยินเสียงเดินอะไรนายเอ้ยถุงมือธานอสหรอ เฮ้ย อะไรวะ flashlight อ๋อไฟฉายแต่ว่าถุงมือธานอส
อ่ะอ่ะให้ขอ ให้ขอ ให้ของมาสู้เลยว่าจะสู้ชนะหรือเปล่านะ
เฮ้ยมีชุดเพชรด้วยเฮ้ยนายเป็นคนดีหรือคนชั่วคนเลวคนอะไรวะเนี่ย
ให้ของมาสู้จริงฉันเป็นคนเลวน่ะ
ถ้าเป็นคนดีแล้วเราว่าเลวก็ต้องขอโทษ
แน่จริงมาสู้กับ
เขาเป็นคนดีหรือคนอะไรอะแน่จริงมาสู้กับฉันสิทีเดียวก็ตายแล้วมามามาไหนดูเอ๊ะแน่จริงก็มาสู้กับฉันสิ
ฉันสิ ฉัน แพ้อย่างเดียว
มีการท้าท้าท้า
ฉันแพ้อย่างเดียวคือแสงอาทิตย์
อืม เดี๋ยวผมขึ้นไปอ่ะฉันแพ้อย่างเดียวอย่างเดียวอ๋อฉันแพ้อย่างเดียวคือแสงอาทิตย์อย่างเดียวอย่างเดียวเฮ้ยนั่นนะแสงอาทิตย์จะมาแล้วด้านหลังพระอาทิตย์จะมาแล้วเริ่มขึ้นแล้วครับทุกคนเขาจะแพ้แล้วทำไงอ่ะจะสู้เหรอจะสู้เหรออ๋อถ้าแพ้แสงอาทิตย์เราก็ไม่ต้องสู้ก็ได้นะนายโดนแสงอาทิตย์ใช่ไหมนายก็จะแพ้ไปเลยนี่คนหรือแวมไพร์ไปเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยทุกคนเขาไล่
อุดหน้าต่าง
เฮ้ยนายจะสู้กับเราเหรอเนี่ยหรือนายยังไงอ่ะ
อุดหน้าต่าง อุดหน้าต่าง
เฮ้ยนี่มีคนด้วยสวัสดีครับเอ้า เฮ้ยนายจะปิดแสงไม่ให้แสงอาทิตย์เข้าอย่างนั้นเหรออืม งั้นก็ ผมอยู่ตรงนี้นายเลิกเลิกกวนเราสักทีเฮ้ยแสงอาทิตย์มันเริ่มมาครับทุกคนแสงอาทิตย์อันเจิดจ้า
เราจะใส่ไว้
มันจะตายแล้วผมจะไปอยู่ใกล้ๆพระอาทิตย์เลยกันนะครับ
เดี๋ยวเรา เออเราใส่มันมีชุดที่แบบกันแสงที่แบบว่า
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เราจะแกล้งดีโดนะครับแบบว่า
เฮ้ยเขาหลบข้างในอ่ะเขาไม่ให้แสงอาทิตย์เข้า
ทำ ทำเป็นแบบใส่ชุดกันแสงอาทิตย์นะครับ
ผมจะหาวิธีชนะให้ได้เดี๋ยวพยายามที่ขุดนะครับทุกคนแล้วเฮ้ยแสงอาทิตย์มาแล้วนายไม่รอดแล้ว
ที่จริงพี่ไม่ได้กลัวแสงอาทิตย์นะครับ
แสงอาทิตย์มาแล้วแหละตายแน่ๆโชคดีลาก่อนเตรียมตัวนะทุกคน
แต่แบบอ่ะเดี๋ยวจะแกล้งใส่ชุด เออ เอาเป็นว่าชุดนี้คือชุดกันแสงอาทิตย์แล้วกันนะทุกคน
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับ อยู่ไหนวะนายยังอยู่ไหมนายยังอยู่ไหมเอ้าหายไปไหนวะเฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครอ่ะใครวะนายลองถอดหมวกสิ อ๋อโอ้โหดูมันใส่ชุดครับทุกคนไม่ให้แสงอาทิตย์เข้าโอ้โคตรไฮเทคเลยเออ
<laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนโอเคเจอกันใหม่
โอ้ยเช้าโอ้ยเช้าพอดีเลยทุกคน เฮ้ยเอาไปว่านะครับทุกคน
คลิปหน้าผมนะ
เราก็เจอเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วผมเจออาคาสะผมแล้วก็ใส่เหมือนชุดนักบินอวกาศเกี่ยวหรือเปล่าวะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเขาไม่ให้แสงอาทิตย์เข้านะครับทุกคนนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆไปแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยไปแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับมาไล่ผมมาแล้วโอเคบ๊ายบายอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์มานะ
ขอสักห้าพันไลค์ทุกคนนะครับคลิปนี้ โอเคนะครับผม <laughs> บ๊ายบาย เย้